คุณกำลังดิวอยู่กับ พ่ออีโก้ใช่ไหมคะ คนคนนี้เขานิ่งมากๆ บุคลิกเขานิ่ง เขาพูดน้อย เขาแสดงออกกับคุณน้อยมากๆอ่ะ จนบางครั้งบางทีคุณเดาใจเขาไม่ถูกเลยนะคะ เนี่ยพ่ออีโก้คนเนี้ย พ่อมาดนิ่ง พ่อมาดเท่ พ่อขี้เก๊กคนเนี้ย อืม เรามาอ่านความรู้สึกเขากันนะคะ คนที่นิ่งๆ คนที่เงียบๆแบบเนี้ย จริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ มาดูพลังงานไพ่กันนะคะ คนที่นิ่งเงียบ คนที่หน้านิ่งๆ คนที่วางเฉย คนที่แบบ ไม่ค่อย take action อะไรอะ จริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ โอ้โห บอกเลยว่า ข้างในของเขาบอกเลยว่าเขาต้องชนะทุกคน ต่อให้เขาจะนิ่ง เขาจะเงียบ แต่คนคนนี้เป็นคนทำอะไรทำจริงนะ เป็นคนพูดจริงทำจริง เหมือนเขารู้ว่าเขามีคู่แข่งเยอะนะ อ่า แต่เขาจะเอาชนะทุกคนให้ได้ คนคนนี้เขาไม่เน้นการกระทำ เอ้ย ไม่ใช่ เขาไม่เน้นคำพูด เพราะว่าเขาเป็นคนพูดน้อย เขาเน้นการกระทำเนี่ย เดี๋ยวเขาคิดเขาวางแผนเขาจะเอาชนะทุกคน ใครที่เข้ามาในชีวิตของคุณ ตัวเลือกหนึ่งสองสามสี่อ่ะ เออ เขาจะขจัดออกไปให้หมดเลย รู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย เขาบอกเลยในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาต้องเป็นคนชนะ ต่อให้เขาจะไม่พูดนะ แต่เขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้ รักครั้งนี้เขาไม่ถอยแน่นอน บอกเลยคนคนนี้ไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆนะ ต่อให้เขาจะไม่พูด เขาจะไม่ปล่อยมือ เขาจะไม่ทิ้งคุณไปแน่นอน เขาวางแผนเงียบๆเนี่ย เขานิ่ง เขามาดนิ่ง มาดเงียบ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณด้วยซ้ำไปนะคะ รักทางไกลอายุน้อยกว่า เขาพร้อมที่จะเข้าหา เขาอยากเข้าหาคุณมากๆนะ แต่ติดอีโก้ แต่ติดเก๊กติดฟอร์ม ใจเขาอะเขาอยากเข้ามาหา เขาอยากเข้ามาง้อคุณมากๆ แต่ขี้เก๊กขี้ฟอร์มไปหน่อยนึงนะคะ เนี่ย สาเหตุที่เขาขี้เก๊กขี้ฟอร์ม เพราะว่า เขาเคยผิดหวัง เคยเสียใจ เคยแบบ สาหัสกับความรักมาก่อนอ่ะ เขาก็เลยต้องระวังตัวนิดนึง ต้องเข้าใจเขาหน่อยนะ คนคนนี้เคยปิดจบกับความรักที่เจ็บปวดมาก่อนนะคะ สาเหตุที่เขานิ่งเงียบไปอ่ะ แต่เดี๋ยวเขาจะกลับมาให้ความชัดเจนกับคุณ ถ้าก่อนหน้านี้เขา take action น้อยเกินไปอ่ะ หลังจากนี้หลังจากที่คุณได้มาเจอคลิปนี้แหละ เขาจะมาชัดเจนกับคุณ อืมเขาจะ take action กับคุณมากขึ้นนะคะ หลังจากเนี้ยเนี่ย เพราะคุณคือแบบตัวแม่ตัวมัมของเขาเลยนะ รู้ตัวหรือเปล่า คุณเป็นคนที่ใส่ใจ take care ดูแลเขามากๆอะ เออ เวลาแชทคุณก็แชทหนักกว่าด้วยซ้ำเขาไม่ค่อยพูด เขาไม่ค่อยเอ่อ take action กับคุณเท่าไหร่ แต่เขารู้ว่าคุณน่ะรักเขามากๆ คุณเป็นห่วงเขา คุณ take care ดูแลใส่ใจเขามากๆเลย ซึ่งเขาไม่ได้รับความรู้สึกเนี่ยกับใครมาก่อน เนี่ยแหละคือสิ่งที่เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณ confirm ค่ะ เขาล็อกมงไว้ที่คุณแล้วเรียบร้อย บอกเลย ถ้าคุณคิดว่าที่เขานิ่งเงียบไปอ่ะ เขาเลือกคุณไหม เขาชัดเจนกับคุณไหม เขามีคนอื่นไหม ไม่เลยค่ะ ในใจของเขาล็อกมงไว้ที่คุณแล้วนะคะ ยังไงรักครั้งนี้เขาก็จะต้องไปต่อกับคุณให้เวลาเขานิดนึง เพราะเขาเลือกคุณแล้ว เขาล็อกมงไว้ที่คุณแล้ว คุณคือหนึ่งเดียวในใจของเขานะคะ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปได้เลยจ้า